ขึ้นมาพรหมกายิกาใช่ไหม เพราะว่าจะถูกล็อกด้วยตัวนี้ จะลงมาสู่กามภพไม่ได้ นะ แต่การที่ไปอยู่ในพรหมกายิกาจำเป็นไหมสังโยชน์ห้าต้องสิ้น ไม่จำเป็นเพราะปุถุชนยังมีเลย เห็นไหม ปุถุชนยังมีเลยแล้วเห็นการเกิดดับก็ไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บสังโยชน์ห้าสิ้นปั๊บ บางคนเห็น ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง แต่สมาธิได้ไม่เสื่อมเมื่อกระทำการละคุณก็ไป อวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสี ได้กำไรมากกว่าพวกได้ฌาน1 2 3 4ปกตินิดหนึ่ง ใช่ไหม พวกได้ฌาน1 2 3 4ปกติ ไม่เห็นเกิดดับ แต่ได้สดับไปเกิดที่ไหน พรหมกายิกา เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ต่างกันยังไง เมื่อกายแตกทำลายจะ ปรินิพพานเลย แค่ได้สดับนิดเดียวนะ แต่โยมทำสมาธิได้การทำสมาธิได้มีอานิสงส์มากเป็นกำลังมาก ดังนั้นองค์ธรรมอันไหนมีกำลังมากแล้วโยมทำได้ บวกอะไรอีกนิดหน่อยแล้วจะปรินิพพานบวกสุตตะนิดเดียว สุตตะตรงนี้จึงไม่ต้องคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแค่ได้สดับ เห็นนะ ดูระดับของพระเจ้าใช่ไหม เนี่ย คือโยมต้อง ปื๊ดอยู่ในหัวเลยนะมันไม่ใช่มานั่ง ไล่อย่างนี้ไม่ทันนะ ทุกพระสูตรโยมต้องแน่นก่อนถึงว่าโยมต้องจำก่อนจากจำต้องแน่นคล่องปากขึ้นใจปุ๊บแล้วจากนั้นถึงเป็นกระบวนการการเชื่อมโยง พระสูตรสอดรับกันในคำของศาสดา เข้าใจไหม ดังนั้นโยมถ้าโยมได้สมาธิ นะ คล่องแคล่วชำนาญเชี่ยวชาญจิตน้อมไปชอบใจยินดี และไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเนี่ย ได้สดับนิดเดียว ไปเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลทันที ในกำลังของสมาธิขั้นนั้น ฌานหนึ่งก็พรหมกายิกาฌานสองอาภัสละฌานสามสุภกิณหาฌานสี่เวหภละ และหลังจากกายสัพเพทาปรินิพพาน อันนี้พระเจ้ายืนยัน จากนั้นเนี่ย แต่ถ้าโยม ไม่ได้ตรงนี้ คือได้สดับแล้วก็เห็นเกิดดับบวกไปนิดนึง นะ เห็นเกิดดับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามากแค่ไหนคนนี้ก็นั่งสมาธิเห็นเกิดดับสัก10 ครั้ง100 ครั้งแต่ก็เห็นละชัดนะแต่สังโยชน์ยังไม่สิ้น แล้วได้ฌาน1 2 3 4อย่างใดอย่างหนึ่ง โยมขยับไปสุทธาวาสซึ่งสุทธาวาสเนี่ยก็คือต่อจากเวหภละนี่แหละนะ ที่เวลาผู้เจ้าไล่ชั้นน่ะ พรหมกายิกาไล่ถึงเวหภละแล้วก็สุทธาวาส โยมก็จะได้กำไรขึ้นมานิดหนึ่งเพราะโยมมีปัญญาได้ความละเอียดมาอยู่ในสุทธาวาส ซึ่งไม่ปะปนกับด้วยปุถุชน แต่ถ้าโยมแค่ได้สดับโยมก็ยังปะปนกับปุถุชนอยู่ คือได้แค่พรหมกายิกาที่ยังปะปนกับปุถุชน แต่ถ้าโยมเห็นการเกิดดับแล้วได้ฌานหนึ่งโยมขยับไปอวิหา ซึ่งก็คือพวกได้ฌานหนึ่งเห็นเกิดดับ แต่โยมไม่ต้องปะปนกับปุถุชน ไม่มีเทวดาปุถุชนมาปนกับโยม นะ อริยะหมด พวกนี้ปรินิพพานหมดนะหลังจากกายแตกทำลาย นี่ก็คือ ความต่างกันของคำว่าได้สดับ กับการเห็นเกิดดับ มันมีนะเรื่องสุตตานะได้สดับขยับมาอีกอันก็คือกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ แล้วก็ย่อมได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยได้ความสงบชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือเห็นช่องทางเห็นแผนที่ช่องทางการหลุดพ้น ว่าหลุดยังไงวิญญาณไปตั้งในภพยังไงปัดออกยังไงงอกยังไงเข้าใจ เห็นเข้าใจแผนที่หมด ประกอบเหตุปัจจัยอย่างนี้นี่กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสุตตะคือฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นี่ สามกลุ่มอย่างนี้นะเรื่องสุตตะเนี่ยเรื่องของการฟังเนี่ยนะ และแต่ละอันจะอานิสงส์ต่างกันนะ ถ้าคล่องปากขึ้นใจเนี่ยอันนี้ก็ยืนยันว่าถึงแม้จะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นนะสติบังเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน แล้วก็อีกสามอานิสงส์ถ้าระลึกเองไม่ได้นะ ได้ยินภิกขุได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง เทวดาผู้เกิดก่อนมาเตือนเทวดาผู้เกิดหลัง ส่วนอีกอันหนึ่ง ถ้ากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง เนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพวกนี้ต่างกันคือยังไม่คล่องปาก นะ ยังไม่คล่องปากยังไม่ขึ้นใจแต่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเหมือนกัน พวกนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม การไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมก็คือไปเจอในอีกพระสูตรหนึ่งคำว่า อบายอปายะ ทุกขติง วินิปาตังนะ อบายทุกติวินิบาตนะตกลงจมลงไปภพชั่วไปที่ชั่วไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ นี่ถ้อยคำแบบนี้ และพระองค์บอกถ้อยคำแบบนี้จะหมายถึงอะไรเขาหมายกันถึงนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย ดังนั้นตัวภพจริงๆคือนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย อบายทุกติวินิบาตเนี่ยคือการไปสู่นำไป นะไปภพชั่วไปที่ชั่ว การไปที่ไม่เจริญไปทางเสื่อม การถูกทรมานการตกลงการจมลง วันก่อนได้ให้ดูคำแปลเรียบร้อยแล้วนะ ตามลงมาสุดก็คือแค่ได้สดับ ดังนั้นถ้าโยมเนี่ยได้คุณสมบัติของสุตะน้อย แค่ได้สดับวันนี้มาฟังครั้งแรกและวันเดียวแล้วหายไปเลยตลอดจนตาย หลังจากฟังครั้งนี้แล้วหายไปตลอดจนตายโยมต้องไปทำสมาธิได้ ฌาน 1 2 3 4ต้องทำได้อย่างคล่องแคล่วเชี่ยวชาญพอใจและไม่เสื่อมเมื่อตาย ถึงจะได้ไปเป็นพรหมกายิกาที่เป็นอริยบุคคล และ เมื่อกายแตกทำลายก็จะปรินิพพาน นะ แลกกันนะแลกกันใช่ไหม เพราะคุณสมบัติอื่นโยมไม่มีเลยเนี่ยนะ โยมก็ต้องตัวเนี้ย ต้องได้สมาธิ